สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับจะมา รีวิวแกะกล่องนะครับเป็น Hardware Wallet นะครับ อของ SFP นะครับเป็นรุ่น เอส วัน นะครับตอนนี้สั่งมาจากเว็บไซต์เขาโดยตรงเลยนะครับประมาณน่าจะสี่สิบกว่าดอลลาร์ครับก็ใช้เวลาส่งจากต่างประเทศ เป็น Pre-order นะครับก็สั่งไว้น่าจะหลายวันอยู่นะครับแต่ วันนี้ได้รับแล้วนะครับไม่ถึงเดือนนะครับ รวมๆแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูว่าข้างในเขาให้อะไรกันมาบ้างนะครับ เปิดกล่องมาก็ จะเจอหน้าตานะครับตัวอุปกรณ์นะครับ ของ ฮาร์ดแวร์เขานะครับ ที่ใช้เป็นกระเป๋าเงินนะครับ แล้วก็ <coughs> ภายในนะครับ ก็จะมีสาย ยู เอส บี มาให้นะครับ แล้วก็ ก็จะมีพวก นามบัตรเขานะครับแล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเก็บ seed นะครับหรือว่าเก็บพวกวลีนะครับเวลาเรา สร้างกระเป๋าตังค์ในแอปพลิเคชันของเขานะครับ เขาก็จะมีให้เราเลือกนะครับว่าเราจะกี่คำนะครับไอ้ตัวนั้นเราก็ backup ไว้นะครับเวลา กระเป๋าเงินเรามีปัญหาเราสามารถ backup กู้ข้อมูลของกระเป๋าเงินนั้นขึ้นมาได้นะครับ พวกวลีห้ามให้ใครนะครับอันนี้สำคัญที่สุดนะครับ ยกเว้นเมียนะครับ เขามีให้มาสามแผ่นนะครับ หน้าตาแอปพลิเคชันของเขานะครับก็ จะเป็น แบบนี้นะครับ ครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตอนนี้มีแจก AirDrop ด้วยนะครับ เหรียญ ที เค โอ นะครับก็ไปทำกิจกรรมนะครับแล้วก็มีให้เราถือเหรียญนะครับ ให้เราสวาปผ่านระบบนะครับก็คือ แลกเปลี่ยนเงินนะครับก็เป็นกิจกรรมนะครับตัวนี้สามารถ แลกเงินได้ด้วยนะครับ สวาปเงินนะครับแล้วก็สามารถฟาร์มได้ด้วยนะครับแอปนะครับก็คือถือว่า ทำได้เยอะครับเป็นมากกว่ากระเป๋าเงินนะครับนะครับมี Pancake Swap นะครับมีทั้งฝั่ง อี ที เอช นะครับ แล้วก็ฝั่ง บี เอส ซี นะครับ ก็เราเลือกฟาร์มได้เลยนะครับ แล้วก็ ทำได้หลายอย่างครับ สามารถเทรดได้ด้วยนะครับเทรดผ่าน Binance นะครับตัวนี้เป็นพันธมิตรกับ Binance นะครับก็ นะครับ เราก็สามารถเทรดได้นะครับโอนเงินเข้ากระเป๋าเทรดเราก็ไปเทรดได้เลยนะครับ ทำได้หลายอย่างครับ เป็นมากกว่า กระเป๋าเงิน ทั่วๆไปนะครับ มีแอปพลิเคชันรองรับนะครับ คนที่ไม่ได้ใช้เป็นตัวฮาร์ดแวร์นะครับ ก็สร้างกระเป๋าเงินได้นะครับ สร้างกระเป๋าเงินได้โดยสร้างเป็นฮาร์ดแวร์ wallet นะครับ ไม่จำเป็นต้องมีอุปกรณ์ก็ได้ แต่ว่าผมอยากสั่งมาลองเล่นดูนะครับ อุปกรณ์นะครับ ตัวอุปกรณ์ก็น่าจะเป็นพลาสติกครับ ก็มีกล้องหลังด้วยนะครับ มีกล้องหลังนะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์ให้ นะครับ แล้วก็มีผ้าเช็ดหน้าจอนะครับ แล้วก็ในหน้าเว็บไซต์เขานะครับ ก็ <coughs> มี accessory ด้วยนะครับ มีพวกกระเป๋าหนัง นะครับ หรือว่าเป็นพวก เก็บ seed นะครับ พวกวลีต่างๆเนี่ย เป็นเป็นสแตนเลสอลูมิเนียมด้วยนะครับ อย่างดีนะครับ อันนั้นก็ ต้องลองไปเลือกซื้อดูนะครับ โดยส่วนตัวผมผมสั่งแค่ตัวฮาร์ดแวร์มาลองเล่นดูนะครับ ก็คือกระเป๋าเงินเขาเก็บได้หลายเหรียญนะครับ เหรียญไหนที่ Binance มีนะครับ SFP ก็จะมีครับ ก็ประมาณนี้ครับ มาแกะกล่อง พาชมนะครับคร่าวๆประมาณนี้ นะครับ ส่วนเรื่องรายละเอียดการโอนเงิน เข้าหรือการ ไปฟาร์มต่างๆ เดี๋ยวผมจะลองทำคลิป ให้เพื่อนๆดูใน YouTube Channel นะครับ ประมาณนี้ครับ รีวิวสั้นๆ แกะกล่อง อุปกรณ์ของ SFP นะครับ Hardware Wallet นะครับ ประมาณนี้